ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุลักษ์ของชาวราศีมิถุนคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนสิงห์ซึ่งถือว่าพุธณตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่ดีนะครับทั้งอุดมเกณฑ์อุจจาวิราชมหาจักรและก็ราชาโชคก็จะมีรูปแบบของชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้นะครับแต่เนื่องจากว่าอิทธิพลของการที่เรียกว่าดาวประจำตัวของคุณเองโคจรไปอยู่ในเรือนธาตุไฟดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำเมื่ออยู่ในเรือนธาตุไฟก็อาจจะเป็นเรื่องราวของอุปสรรคและก็ปัญหาเกิดขึ้นก่อนหรือความไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ในชีวิตก็จะปรากฏขึ้นเช่นเดียวกันแต่นะครับหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมเวลา 15:29 น.ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะยกออกจากเรือนของสิงห์เข้าไปสู่ในราศีกันนะครับซึ่งพุธณเรือนราศีกันได้ตำแหน่งทั้งเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งทั้งมหาอุดนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณได้อย่างมากๆกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่านะครับในราศีกันนะครับก็คือภพเรือนที่ดีที่สุดของดาวพุธดาวพุธโคจรณเรือนนี้ถือว่าดาวพุธที่ให้คุณสูงสุดเลยทีเดียวก็ว่าได้นอกจากการที่เรียกว่าดาวพุธอยู่ในเรือนบ้านตัวเองแล้วยังไม่พอยังได้คู่ที่เป็นคู่ธาตุกันอีกอย่างดาวศุกร์มาอยู่เคียงข้างกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวศุกร์อยู่เคียงข้างกับดาวพุธแบบนี้ก็ยิ่งส่งผลที่ดีนะครับในการที่จะสร้างให้คุณนะครับทำอะไรก็จะราบรื่นเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำที่อยู่เคียงข้างกันนั่นเองและนอกจากนั้นนะครับดาวอาทิตย์เองก็โคจรร่วมเรือนกันอีกด้วยส่งผลทำให้ดาวพุธอยู่กับอาทิตย์อาทิตย์กับพุธเป็นดาวคู่วิชาการนะครับทำอะไรก็มีหลักการมีปัญญาในการสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตนะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับณเรือนราศีกันของคุณนะครับก็ถือว่าเป็นเรือนของการก่อร่างสร้างตัวเพราะเป็นภพของพันธุพันธุคือเรื่องราวของการมั่นคงหรือการทำอะไรสักอย่างที่คิดถึงในเรื่องราวของความมั่นคงของชีวิตเกิดขึ้นนั่นเองครับช่วงเวลานี้ก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะมีโอกาสได้ลงหลักปักฐานมีเกณฑ์การได้สร้างครอบครัวมีเกณฑ์การได้สร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงมีเกณฑ์การที่คุณอยากจะโหยหาความสำเร็จหรือความมั่นคงเกี่ยวกับชีวิตไม่ว่าอยากจะเป็นได้บ้านใหม่ได้รถใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะของความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าชาวราศีมิถุนในช่วงเวลานี้จะมีไฟมีแรงขับเคลื่อนชีวิตเป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวและความราบรื่นของคุณก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกันและถึงแม้นะครับในวันที่ 23 ตุลาคมเวลา 13:02 น.พุธของคุณจะยกออกไปจากเรือนกันนะครับแล้วก็หลุดจากความเป็นเกษตรหลุดจากความเป็นมหาอุดแต่เนื่องจากว่าพุธที่อยู่ณเรือนของราศีตุลก็ถือว่ายังเป็นเรือนของธาตุน้ำอยู่นะครับเพราะว่ามีดาวศุกร์ครองธาตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่อาจจะมีเรื่องราวของการอึดอัดแล้วก็กดดันได้บ้างจากพระราหูที่เพ่งเล็งกันนะครับราหูนะครับกับพุธเป็นดาวคู่ศัตรูกันฉะนั้นการที่ราหูเล็งกับพุธก็อาจจะเป็นเรื่องราวของการห้ำหั่นกันมีจุดของการอึดอัดจากคู่ศัตรู มีเรื่องราวของการอึดอัดกดดันอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับหลังจาก 23 ตุลาคม ก็ถือว่าตัวของคุณอาจจะ drop ลงมาบ้างจากเดิมนะครับแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้คุณนะครับต้องเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเพราะอย่างน้อยๆดาวพุธในตำแหน่งนี้ก็ยังติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาภิมุขอยู่นั่นเอง คือมีความมั่นคงมีความแข็งแรงในตัวของเขาอยู่นั่นเองครับส่งผลทำให้ตลอดทั้งเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนนะครับในช่วงปลายเดือนอาจจะมีอึดอัดนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการที่เรียกว่าเจอคู่ศัตรูอย่างดาวราหู เพ่งเล็งกันเกิดขึ้นกับดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณทำให้ตัวของคุณเองอาจจะเจอข้อพิพาทหรือในเรื่องราวของการขัดแย้งกันได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรนะครับเพราะว่าดาวพุธของคุณก็ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่แข็งแรงอยู่นั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสการที่ดาวพฤหัสของคุณซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนงาน โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ณเรือนราศีมีนแบบนี้นะครับเรียกว่าตำแหน่งงานเป็นเกษตร การงานของคุณจะมีความมั่นคงอย่างมากกันเลยทีเดียว เรียกว่าทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้คุณจะมีจุดของการขับเคลื่อนชีวิตด้านการงานของคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียว อาจจะเป็นติดตำแหน่งของพักองศาบ้าง ก็คือมีความล่าช้าบ้าง มีความอืดอาดบ้างนะครับหรือมีอุปสรรคเกิดขึ้นได้บ้าง แต่ก็เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ของการเติบโตนั่นเองครับเพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลของความแข็งแรง และก็มั่นคงของดวงดาวนั่นเองครับและนอกจากนั้นการที่ดาวคู่มิตรกันนะครับอย่างดาวอาทิตย์ยังเพ่งเล็งกันกับดาวการงานของคุณแบบนี้ ก็ถือว่ายังมีจุดของการ support สนับสนุนให้งานของคุณในเดือนนี้นะครับมีรูปแบบของการขับเคลื่อนไปอย่างดีเลยทีเดียวทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานเกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับยิ่งจังหวะช่วงเวลาตั้งแต่พุธย้ายเข้ามาในวันที่3นะครับเท่ากับว่านะครับดาวพฤหัสเองนะครับเล็งกันกับดาวพุธเป็นดาวตนุลักษ์ของคุณ ถือว่าคุณจะทำอะไรก็มักจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือในช่วงเวลานี้ตั้งแต่ 3 จนถึงวันที่ 23 ตุลาคม คุณคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับการเจริญเติบโตด้านการงาน คาดหวังเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปสัมภาษณ์งานใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ เพราะเขาถือว่านะครับผู้หลักผู้ใหญ่ต่าง support คุณอย่างเต็มที่พฤหัสที่ต้องถึงตนุลักษ์ถือว่าเป็นจังหวะดีที่สุดของชีวิตเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าในตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณก็ยังติดตำแหน่งเกษตร และก็มหาอุดอีกด้วยนะครับเขาเรียกว่าขับเคลื่อนชีวิตไปได้ดีมากๆ มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียว จึงเรียกได้ว่าครับการงานของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนตุลาคมนี้ ถือว่าการงานเป็นจุดที่ลงตัวอย่างมาก ประสบความสำเร็จอย่างมากๆกันเลยทีเดียวครับประจำเดือนนี้ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ ก็ถือว่ายังขับเคลื่อนดีอยู่มากๆกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 3 ตุลาคมอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับว่า มันจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งแข็งแรงได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งอย่างมากๆกันเลยทีเดียวและนอกจากนั้นนะครับดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณอีกดาวหนึ่งอยู่เคียงข้างกันกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณเรียกได้ว่าเงินหล่นทับตัวทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ดาวศุกร์นะครับโคจรเข้าไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่หน้าเรือนของตัวเองนะครับณเรือนตุลเรียกได้ว่าคุณทำอะไรก็สำเร็จอย่างมากๆกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการเงินนะครับตั้งแต่ในวันที่ 21 ตุลาคมเวลา 6:29 น.ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีมากๆนะครับให้การเงินของคุณเริ่มสะพัดขึ้นทำอะไรก็ขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเงินใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินพิเศษเงินฟลุกๆหรือเงินแบบเรียกว่าโชคช่วยโชคลาภต่างๆก็ถือว่าให้ประโยชน์ที่ดีกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่านะครับการเงินของคุณในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนก็ลงตัวกันเป็นอย่างดีมีความสำเร็จก่อตัวขึ้นมานั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสนะครับการที่ดาวพฤหัสของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้นะครับก็ถือว่านะครับดาวประจำตัวของคุณด้านความรักก็มีเรื่องราวอะไรที่ยังมั่นคงอยู่ยังสามารถประคับประคองไปกันได้อยู่นะครับถึงแม้ดาวพฤหัสนะครับจะโคจรพักองศาหรือเรียกว่าโคจรวิปริตเกิดขึ้นก็ตามแต่อย่างน้อยๆนะครับอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ติดตำแหน่งเกษตรก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้ความไม่เข้าใจมีไหมมีครับจากการที่เรียกว่าพักองศาโคจรวิปริตก็คือความคืบหน้าถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของการเติบโตหรือการพัฒนาความสัมพันธ์คุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันล่าช้ามันรู้สึกว่ามันพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ยังสามารถประคองไปกันได้อยู่เพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณยังได้ตำแหน่งเป็นเกษตรหรือเรียกว่าตำแหน่งที่แข็งแรงมั่นคงอยู่นั่นเองครับจึงเรียกได้ว่านะครับความรักของคุณอาจจะมีจุดอึดอัดได้บ้างอาจจะมีจุดติดขัดได้บ้างนะครับแต่ก็ยังสานสัมพันธ์ไปได้ต่อนั่นเองครับและก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 18 ก็ถือว่ายังมีเรื่องราวดีๆอยู่เพราะเนื่องจากว่านะครับอิทธิพลของการที่ดาวอาทิตย์โคจรเล็งกันกับดาวพฤหัสแบบนี้ดาวคู่มิตรใหญ่เล็งกันนะครับก็ยังมีจุดของการได้รับการเกื้อกูลกันการ support กันเขาเรียกว่าคนโสดก็มีเกณฑ์การที่คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือเรียกว่าจะมีจุดของการที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับสังคมหรือคนรอบข้างของคุณนั่นแหละครับที่อาจจะพัฒนาความรักต่างๆให้เติบโตมากขึ้นนั่นเองครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าอาจจะยังไม่ค่อยได้อย่างใจคุณคิดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีจุดของความพักองศาก็คือมีจุดของการไม่ค่อยคืบหน้า ฉะนั้นไม่ต้องเร่งรีบสักเท่าไหร่ จริงๆแล้วความรักของคุณจะดีอย่างแท้จริง ก็จะเกิดขึ้นหลังจาก2ธันวาคมนะครับ เพราะว่าช่วงเวลานั้นดาวความรักคือดาวพฤหัสจะหยุดพักองศา แล้วก็กลับมาโคจรเป็นเรื่องราวของการที่เรียกว่าความรักจะปกติอีกครั้งหนึ่งจะมีเกณฑ์การที่เติบโตขึ้นเกี่ยวกับความรัก ได้รับความรักที่ดีๆ แบบการพัฒนาความสัมพันธ์นะฮะความสัมพันธ์จะคืบหน้าเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่2นั่นเอง เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ก็ประคองไปกันได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณคาดหวังสักเท่าไหร่ แต่มันก็ไปกันได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคุณในเดือนนี้ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะครับ ถึงแม้อาจจะติดขัดกันบ้าง ไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างนะครับ แต่ก็ยังประคับประคองไปกันจนถึงฝั่งได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับ ต้องบอกว่าในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้ ถือว่าเป็นการเงินที่ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าการเงินของคุณมีจุดลงตัว การเงินของคุณมีจุดมั่นคง และก็มีโอกาสใหม่ๆ ในการที่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้น การงานก็เช่นเดียวกันนะครับ การงานของคุณก็ยังขับเคลื่อนไปได้ อาจจะมีอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไร ความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ ความรักถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ แต่ก็มีจุดของความที่เรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ประคับประคองไปกันจนถึงฝั่งจนได้นั่นเองครับ ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของชาวราศีมิถุน ประจำเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่ายังเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณอยู่นะครับในภาพรวม และมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่าง ส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม